กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม ไปหาพระอาจารย์เตี้ยค่ะท่านผู้ชม พระอาจารย์เตี้ยน ฝันเห็นงูค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นงูจงอางสองตัวแล้วก็งูทำท่านสองตัวค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่พระอาจารย์เตี้ยไปจุดธูปขอกับพญานาคตกแลงมาฝันเห็นงูตัวใหญ่ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ฝันเห็นหลวงพ่อ หลวงพ่อนี่ขี่รถชนต้นไม้ตาย มาฮ้องบอกเลขสองตัวค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีหรือตัวใดก็ไปฟังกับพระอาจารย์เตี้ยพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับพระอาจารย์เตี้ยพร้อมๆกันเลยค่ะ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์เตี้ยกราบนมัสการครับ
เจริญพร
สาธุสาธุผมบ่าวแอมเราทงครับ ครับผม FC ถามหาหลายครับพระอาจารย์
เออ
อันเป็นยังไงเนาะครับอันความเคลื่อนไหวของเสือใหญ่กุมารดำเฮาครับ
เป็นจังได
ฮะ
โทรไปตอนนั่นคือบ่รับว่ะ
เฮ้ยตอนไหนครับ
โอ้ยงวดก่อนนั่นน่ะ
แม่นบ่
งวดมันออก73นั่นน่ะ
บ่ <laughs> อุ้ย
เออโทรไปตั้งหลายสายคือบ่เห็นหลับ
บ่เห็นได้พระอาจารย์โทรผิดเบอร์มั้งครับ
โอ้ มันคือยังโทรไปคือจังบ่เห็นหลับว่ะ
บ่เห็นเบอร์ขึ้นในเครื่องผมได้ครับพระอาจารย์ครับ
เอาอัน มันอีหยังอันเบอร์ไหนเบอร์อัน191บ่
โอ้ยบ่แม่นครับโทรผิดเบอร์
บ่
<laughs> ครับของผม092ครับ
092บ่
ครับ ครับ
โอ้ยโทรผิดเบอร์จริงเลยล่ะ
โทรผิดเบอร์ครับพระอาจารย์อุ้ยผิดพลาดเนาะครับเนาะ
โอ้ยโทรไปทางหลายสายว่าสิ อันนี้ ว่าสิให้เต็มเลยอัน47เนี่ยอันนี้ยังก็อ่านเขาเอื้อนนะ73มันนะ37น่ะนะ
ครับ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 งวดที่แล้วเนาะครับ
เอองวดที่แล้ว โทรไปห่วยคือบ่รับคือบ่รับสายว่ะ
ครับโอ้ยพระอาจารย์โทรผิดเบอร์ผมโทรหาพระอาจารย์อยู่หั่นบ่รับ
เอ
<laughs> ครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับเอางวดวันที่1เมษายนนี่ครับพระอาจารย์
นี่ละ มืออื่นนี่ละ
ครับผมมื้ออื่นนี่เนาะครับเนาะ
อืม
กุมารดำมาหาบ่ครับ
มืออื่นนี่ละ
ฮะ
เอาตัวอันนี้เด้อมืออื่นนี่เอา อันนี้เด้อ จำไว้เด้อมันเพราะว่ามันเลขมัน อาจสิบ่จำอาจสิบ่อันนี้ดอกเพิ่นซบละ
ฮะ
เพราะว่ามัน อยู่ใน อันนี้ แปลได้บ่ล่ะแปลเป็นบ่
ครับลองว่ามาเบิ่งครับพระอาจารย์ครับ
เมื่อคืนนี่ฝันเห็นงูสามตัว
งูสามตัว
เอองูจงอางสองตัวงูจงอางตัวหนึ่ง
งูจงอางสองตัวทำท่านตัวหนึ่ง
เออ แล้วก็เลยว่า มาแปล เป็นอัน724
เอ้าคือสิว่า724ครับ
เออมาแปลแล้วก็464
724
เออ
กับ464
เออ
ครับ
มีเท่านี้ล่ะแล้วก็เลขสองตู้ก็ มีอยู่ อันนี้39
39ครับ39เอามาได้ใช้ครับพระอาจารย์
ฮะ
39
39ก็อยู่นี่ล่ะอยู่
งูสามตัวบ่ครับ
อันนี้นี่ล่ะผู้เพิ่นนั่น หลวงพ่อเล่าขี่รถส้นต้นไม้ใต้นะ
โอ้หลวงพ่อขี่รถชนต้นไม้ตาย
เพิ่นมาบอกเพิ่นว่า39เพิ่นว่า
โอ้
ก็เลยอันนี้ให้
โอ้ครับครับครับ อันบ่ได้แปะก็เอากับงูสามตัวแล้วก็ งูจงอางสองตัวแล้วก็งูทำท่านตัวหนึ่งบ่ครับนี่
เออ มันแปลว่าจังไหนก็เลยแปลออกมาจังซั่นล่ะ
คันถ้าบ่าวแอมอันแปลให้ก็สิเอา321เลยแล้วครับ
แต่321ก็ได้เอาเลย
ครับ ครับผมเนาะ
เพราะว่า มันมาจากสั้นนะ
ครับ
ก็เลยว่าห่วย เพราะว่าฝันนี่มันคือสิฝันเห็นแต่งูพิษแท้ว่ะ
โอ้ครับงูพิษ
ไปจุดธูปพญานาคอย่างไรฝันเห็นงูอย่างนั้น
โอ้ครับเพิ่นสินำมาก็ได้ครับ
เพราะว่า พอได้ไปจุดธูปมันพญานาคอย่างไหนตกตอนแรกมากอ่ะพี่ได้ฝันเห็นงู
ครับ โอ้เพิ่นสิมาให้โชคแล้วล่ะครับพระอาจารย์
นั่นล่ะ เมื่อก่อนก็ไปจุดธูปอ่ะก็ฝันเห็นงูใหญ่
ครับ
ก็เลย ตีให้เพิ่นนั่น73 37
ครับ ก็เลยเข้า
เขาก็ถือกันโทรไปจังไหนก็บ่ติด
อุ้ยครับขอโทษหลายๆพระอาจารย์โทรผิดเบอร์ครับ
บ่
ครับแต่ผมโทรไปหาอาจารย์อาจารย์เพิ่นบ่ว่างครับบ่ได้รับสายมันสวนกันเนาะครับเนาะ
เพราะว่าบ่ใครจะอยู่วัดตีหลับบ่มัน
โอ้ครับครับครับ
เพราะว่าเรียนพระป่าเขาสิได้มาเพราะว่าวันที่11 12
ครับไปอยู่ครับพระอาจารย์
มาในเด้อ
ครับผมไปอยู่ครับ
เพราะว่า อันนี้พระป่าเพิ่นสิสร้างศาลาใหญ่
ครับผมพระอาจารย์เดี๋ยว
มาเมืองมันบ่มีหยังจะยามีแต่กุฏิห่างอยู่นี่มัน
ครับได้ครับเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับ FC ก็สิไปทำบุญ กับพระอาจารย์ครับ
มานี่เด้อ
ครับผมครับผมอันพระอาจารย์ครับอันความเคลื่อนไหวของเสือใหญ่กุมารดำเฮาเป็นจังไดครับมาบอกบ่ครับงวดนี้
อันนี้ตัวนี้ ให้มันอันนี้ก็เรียกว่าป้าก่อนสิพาสิไปอันนี้ สิลงไปหามัน
โอ้ครับครับครับได้ครับผม
เพราะว่าทั้งนั้น ทั้งพระทั้งนั้นว่า หมู่พวกกันนี่ล่ะ อยู่ทั้งอันสกุลเขาเจ้าว่า ขึ้นมาในเด้อว่าอัน ลูกศิษย์ลูกหาอยากเห็นหน้าว่า
ครับ
ก็เลยว่าจะขึ้นไป
ครับผม
เพราะว่า อันผู้ใหญ่อันนี้เราก็อยากเห็นหน้าคือกัน
ครับ
ผู้ใหญ่อันเหมือผู้ใหญ่เก่าเราอยากเห็นหน้าโอ้ยอาจารย์ไปจังได
ครับ
เพราะว่าหมู่พวกเขาเจ้าไปดูดงทั้งนั้นนะเขาเจ้าขึ้นไป อัน เขาเจ้าเลยว่าโอ้ย เขาเจ้าว่า พระป้าแล้ว มาหาผมเด้อผมจะพาขึ้นไปว่าท่าน
ครับ
ผมจะ ไปนำว่าท่าน
ครับ
ครับว่าเลยรับปากเขาเจ้า
ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงวันที่11 12จังสิขึ้นไปหาพระอาจารย์ครับ
เพราะว่า ใกล้ๆเข้าพรรษาพุ่นละเจ้าค่อยสิได้กลับ
ครับผม
กลับขึ้นไปอยู่ทั้งผู้พุ่นละ
โอ้ครับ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 
มันจะค่อยสิอันนี้ กลับขึ้นไปอยู่ทั้งผู้โลนพุ่นละ
ครับ อันบาดนี้ครับพระอาจารย์ครับอันเลข39นี่หลวงปู่เพิ่นขี่รถอันชนต้นไม้ตายบ่ครับนี่
เออ
มั่นใจ
เพิ่นขี่รถ
มั่นใจเนาะครับเนาะ
ต้นไม้ตาย
ครับมั่นใจเนาะครับเนาะตัวนี้เนาะ
เออ
ครับ
นั่นละ39นี่ละ
ครับผมเพิ่นมาหาบ่ครับ
เพิ่นมาหา
มาบอกเลยบ่ครับนี่
ก็มาบอกเลย
โอ้ครับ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 
ก็เลยว่าโอ้ยอันนี้มึงเด้อ ว่า ระวังแต่เก้าเป็นหก
โอ้ครับครับ
หกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อ
ครับครับครับพระอาจารย์ สาธุสาธุครับ
นั่นละซื้อกันไว้
ครับผม
เลขสามตัวก็มีตัวว่าบอกกันละ
ครับ
ถ้าว่างูสามตัวก็จะแปลว่าจังไดแปลบ่เป็นนะหมู่
ครับ
ก็เอาซับแปลนั่นละโลด
ครับผมพระอาจารย์
เออ
สาธุสาธุครับ
เอา
ที่ซอยเหลือ
อย่าเล่น
ชาวบ้านนะครับเนาะครับผมกราบลาครับพระสาธุสาธุครับพระอาจารย์เตี้ย
ให้ร่ำให้รวย
สาธุ
ทุกคน
ครับผม
เด้อ
ครับ
เอาเจริญพร
ครับ กราบลาครับสาธุสาธุ
เนาะค่ะท่านผู้ชม พระอาจารย์เตี้ยก็ได้เลขมาแล้วค่ะท่านผู้ชม ได้เลขจากความฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม ได้เลข3ตัวกับเลข2ตัวเดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิจดตัวเลขของพระอาจารย์เตี้ยใส่สมุด ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของพระอาจารย์เตี้ยค่ะท่านผู้ชม พระอาจารย์เตี้ยฝันเนาะค่ะเนาะฝันเห็นงูค่ะท่านผู้ชม งูจงอาง แล้วก็ตีเป็นเลขค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นงูจงอางกับงูทำท่าน ตีให้เป็นเลข724 724 แล้วก็464 464ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็321นี่แอดนะคะตีให้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็เลข39 39นี่ก็ฝันเห็นหลวงพี่ หลวงพี่นี่ส้นต้นไม้ตายมาฮ้องบอกเลข3939ค่ะท่านผู้ชม เลข9กับเลข6มันโตเดียวกันก็อย่าลืมนะคะท่านผู้ชม อย่าลืมกันไว้นำแน่ค่ะท่านผู้ชม ก็เอาไว้เป็นแนวทางค่ะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ 1 เมษายน พศ 2566 ค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็ให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ